สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตามล่าหามิ้มกันนะครับ ปืมปืมปืม รังใหญ่ๆออกหมดแล้วครับ ไปดูรังเล็กกัน วันนี้เราได้ผู้ชำนาญการมานะครับ นู่นรังใหญ่อะค่ะ ออกไปแล้ว นานมาเกินเสียดาย เราก็จะได้กินมิ้มเรื่อยๆนะครับ เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ที่สวนพุทราก็มีหนึ่งรัง เดินตรงไปประมาณ 15 เมตรอยู่ขวามือ ไปอีกครับ เป็นตะแสบแท้เนาะ เอามันออกบ่
ไม่รู้ดิ
มันตกใจ พี่ชอบมาโดนมันไง โอ้จบกันมัน โอ้อันนี้กำลังสวยเลยค่ะนี่เห็นไหม อีกหนึ่งรัง
ไอ้นี่มันมามันกินตัวอ่อน
บ่ตัวอะไรนี่
เออตัวต่อเนี่ยมันมากวน
อะไรนี่ต่อหัวเสือบ่
ไม่เป็นต่อไอ้ตัวที่มันกินผึ้งเนี่ย
ช้ำแล้วมันจะต่อยเราไหม
กินลูกอ่อนผึ้ง ไม่เกี่ยวกันมันทะเลาะกันอยู่ไม่เกี่ยวกัน
บ่ แล้วมันต่อยเองจะเป็นอะไรไหมระวังเด้อ อย่าประมาท นู่นในกอไผ่โคตรใหญ่เลย ไปหมดแล้ว ครับมาแล้วครับ เป็นขั้นตอนที่โอ้ยเหม็นบุหรี่ครับตอนวัยรุ่นไม่เหม็นนะครับสูดเอาสูดเอาครับ ผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> กูว่ามันจะสูบบุหรี่มากกว่าครับ โอ้เป็นการเอาที่แบบมืออาชีพมากเลยอ่ะ โดนสักแม่เถอะ
ผมเอากี่รังแล้วไม่เคยโดนสักแม่
<laughs> เออ แค่นั้นอะ สุดยอด มันโดนเราเอาจนมันชินแล้วชำ มันไม่ดูเราแล้วไง โอ้โห โอ้โหเยอะใช่ปะ โอ้ขุดหลุมไว้ดักตัวเองตัวนี่ ปัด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 ไปทางไหนเนี่ย พี่ว่าโซนนั้นมีอะที่มันออกจากผึ้งอะ
ไหน
แถวๆนั้นอะ
ไม่เข้าใจที่มันออกจากผึ้ง
ที่มันออกจากไผ่กอไผ่อะ ต้องมีแหละ โอ้รังผึ้งรังน้อยไปเลยเว้ย สุดยอด
แต่ว่าหักก็ว่ามันหัก
ช้ำๆเดี๋ยวก่อนมันจะหักเอาไอ้เล็กมาไว้ข้างหน้าให้พี่ เดี๋ยว
อีเนาะลำบากแล้ว อย่าแล้วอ่ะ
นี่บอก
หนูเคยเวีย
ฉลาดเว้ย โอเค ลองไปเชิบดูทามนั้นดิ ได้แล้วครับ2 รัง 8สวนเราจะเป็นสวนอินทรีย์นะคะ มิ้มก็จะเลยจะเยอะๆหน่อย เป็น10 รังค่ะ แต่มันออกไปเพราะพี่เป็นตัดหญ้าโดนเนาะ ตัดหญ้าโดนกระเทือนกระเทือนมันก็ไปแล้วค่ะ ก่อนที่บอกก่อนหน้านี้ให้ชำนาญมาเอาเป็น10 รังค่ะ ไม่รู้ต้นไผ่มันมาอยู่อีกหรือยัง ละลายหมดแล้ว นี่ไงละลายร่วงมาหมดแล้ว
นี่อีกรังหนึ่ง
ไหนนานเห็นไหม สุดยอดเห็นไหมชาว
กินหมดไหมเนี่ย
หมด ให้มันได้ทำพร้อมกัน อีกหนึ่งรังครับผมแถวๆนู้นต้องมีอีกแค่ดิ
โอ้กินแค่นี้ก่อนมาพาปลื้มพาปุ๋ยมา
โอเค ให้กระท่อมเสร็จก่อนให้ปลื้มมาน่ะ มันร้อน
เมาแล้วเมาบุหรี่แล้ว
นี่อีกรังหนึ่งครับ เฮ้ยทำไมไอ้รูเหมือนต่อหัวเสือเลยอะ โอ้โห มือกดซูมไม่ได้พ่อแม่พี่น้องเพราะมือ เป็นการเอามิ้มที่ฉลาดมากครับ มะเร็งจะถามหาก่อนไหมครับ ครับ โอ้โหชำนาญมากเลยว่ะ <laughs> กดตี <laughs> อย่า เออ ไม่โดนสักแม่เว้ย แน่นอนจริงๆ สุดยอด สวนไกวะ อินทรีย์อินทรีย์3 รังเลยครับ วันนี้ สวยงาม ไป ถือยังไง ถือไปดิ ไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ไปกินกันก่อนนะครับ